สวัสดีค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสถาบันเศรษฐกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยนัชราแสงเงิน รหัสนักศึกษา 644338020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนพรัตน์ ชื่นแก้ว รหัสนักศึกษา 644338024 ค่ะ
สวัสดีครับ กับผม นายจิรายุแก้วอัศวงศ์รหัสนักศึกษา 644338030 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวัฒน์ บัวแก้ว รหัสนักศึกษา 644338032 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปณิตาสะทองย้อย รหัสนักศึกษา 644338039 ค่ะ
ความหมายของสถาบันเศรษฐกิจ สถาบันเศรษฐกิจหมายถึงเป็นสถาบันที่กล่าวถึงวิธีการอยู่รอดของมนุษย์ในด้านต่างๆ ตั้งแต่ด้านการผลิต การแลกเปลี่ยน และการบริโภค สถาบันนี้จึงเป็นเครื่องมือที่ดีในการลดปริมาณ การต่อสู้ทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในสภาวะที่ทรัพยากรและการผลิตของมนุษย์อยู่ในวงจำกัด มนุษย์จึงต้องหาวิธีการบางอย่างเพื่อให้ความต้องการของตนได้บรรลุผล โดยมนุษย์ได้ใช้วิธีการเศรษฐกิจ เพื่อสนองความต้องการของตนตั้งแต่ระยะแรกๆจนถึงปัจจุบัน องค์ประกอบที่สำคัญของสถาบันเศรษฐกิจ 1. ทรัพย์สิน เป็นองค์ประกอบของสถาบันเศรษฐกิจ ซึ่งกำหนดสิทธิและหน้าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากสิ่งของซึ่งอาจจะถือกรรมสิทธิ์ได้นี้ อาจจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่นเสื้อผ้ารถยนต์ 2. สัญญา เป็นองค์ประกอบของสถาบันเศรษฐกิจ ที่ช่วยให้ทรัพย์สินสามารถเปลี่ยนมือกันได้อย่างเป็นระเบียบ และเป็นหลักฐานสัญญาเป็นการกำหนดคุณค่าของบรรทัดฐาน ซึ่งมนุษย์ยึดถือร่วมกัน เพื่อเป็นเงื่อนไขหรือขั้นตอนในการจัดระเบียบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และเป็นพื้นฐานร่วมกันในการต่อรอง และการกำหนดขอบเขตที่เป็นบุคคลอาจจะแสวงหาผลประโยชน์ได้ในทางเศรษฐกิจ
3. อาชีพนะคะ อาชีพหมายถึงการกระทำในลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะคะ ระหว่างสมาชิกในสังคม ที่ต้องอาศัยความรับผิดชอบและความชำนาญการ แล้วก่อให้เกิดผลผลิตหรือเป็นรายได้ค่ะ ซึ่งมีมากมายหลายอาชีพนะคะในสังคมมนุษย์ และองค์ประกอบที่สำคัญที่กำหนดบทบาทหน้าที่ทางเศรษฐกิจของประชาชนนะคะ ก็คือการผลิตค่ะ ค่ะ การผลิตนะคะแบ่งออกค่ะ การผลิตนะคะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะ คือ 1. ที่ดิน ที่ดินนะคะก็คือที่ดินที่ตั้งของกิจการการผลิตและทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆค่ะ 2. แรงงาน แรงงานหมายถึงกำลังกายและกำลังความคิดของมนุษย์ที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อแสวงหารายได้มาเลี้ยงชีพค่ะ 3. ทุน ทุนในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นสำหรับใช้ร่วมกับปัจจัยการผลิตอื่นๆ เพื่อผลิตสินค้าและบริการ 4. ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายถึงผู้ที่นำเอาที่ดิน แรงงาน ทุนมาดำเนินการในการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อความต้องการของมนุษย์ค่ะ ลำดับขั้นในการผลิตนะคะ 1. การผลิตขั้นต้นหรือขั้นปฐมภูมิ 2. การผลิตขั้นแปรรูปหรือขั้นทุติยภูมิ 3. การผลิตขั้นบริการหรือขั้นตติยภูมิ การกำหนดปริมาณการผลิตนะคะ 1. อุปสงค์ กฎของอุปสงค์นะคะกำหนดว่าปริมาณสินค้าและบริการชนิดใดที่ผู้บริโภคจะซื้อในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ย่อมมีความสัมพันธ์ผกผันกับราคาสินค้าและบริการชนิดนั้น อุปสงค์นะคะมีองค์ประกอบ 3 อย่างค่ะ คือความต้องการซื้อ ความเต็มใจซื้อหรือยินดีซื้อ ความสามารถจ่ายหรือมีเงินที่จะซื้อ 2. อุปทาน กฎของอุปทานคือ อุปทานของสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ย่อมแปรผันโดยตรงกับราคา
4นะครับ การแลกเปลี่ยนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งของสถาบันเศรษฐกิจ ปัจจุบัน แต่จะทำการผลิตเป็นจำนวนมากเพื่อนำไปขายและแลกเปลี่ยนสินค้าเพื่อนำมาบำบัดความต้องการของสมาชิกในครอบครัวและตนเอง จึงเกิดการแลกเปลี่ยน แบ่งออกเป็น 3 ประการคือ โดยทางอ้อม ทางตรง โดยใช้สื่อกลาง 5 นะครับ ตลาด เป็นองค์ประกอบของสถาบันเศรษฐกิจที่ช่วยประสานอาชีพ ทรัพย์สิน และสัญญาเข้าด้วยกันจนกระทั่งสามารถทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน เป็นไปโดยสะดวก หน้าที่ของตลาดนะครับ 1. ทำให้ผู้ผลิตสินค้าหรือผู้บริการสามารถติดต่อซื้อขายบริการได้นะครับ 2. ตลาดเป็นแหล่งหรือสื่อกลางที่อาจเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และอยู่ในรูปอย่างง่ายๆ ที่ใช้ติดต่อระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค เช่น การขายทางจดหมายทางโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ รูปแบบของระบบเศรษฐกิจนะครับ 1. ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่ให้เสรีภาพแก่เอกชนในการเลือกดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน สามารถเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต เป็นเจ้าของทรัพย์สินต่างๆที่ตนหามาได้ มีเสรีภาพการประกอบธุรกิจ ข้อดีระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมหรือเสรีนิยม เอกชนมีเสรีภาพในการเลือกการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ มีเรื่องกำไรระบบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน เป็นแรงจูงใจในการทำงาน ข้อเสียนะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมหรือเสรีนิยม การแข่งขัน การทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจอย่างสิ้นเปลือง การเหลื่อมล้ำอันเนื่องมาจากความสามารถแตกต่างกันในแต่ละบุคคล โดยเฉพาะการตลาดทำได้ไม่ดีนะครับ
ครับ ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม หรือทุนนิยม ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ รัฐบาลเป็นเจ้าของทรัพยากรต่างๆ รวมทั้งปัจจัยการผลิตทุกชนิด เอกชนไม่มีกรรมสิทธิ์ตลอดจนเสรีภาพที่จะเลือกใช้ ปัจจัยการผลิตได้ รัฐบาลเป็นผู้ประกอบการและทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากรต่างๆ ข้อดี ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ช่วยลดปัญหาการเหลื่อมล้ำทางฐานะและรายได้ของบุคคลในสังคม การใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจอาจเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ สามารถควบคุมการใช้ทรัพยากรไม่ให้สิ้นเปลืองมากเกินไป ข้อเสียระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการผลิตหรือบริโภค อะไรก็ได้ตามใจ สินค้ามีคุณภาพไม่ดีเนื่องจากไม่มีการแข่งขัน ครับ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม รัฐจะเป็นผู้ครอบครองทรัพยากรการผลิตพื้นฐานไว้เกือบทั้งหมดและเป็นผู้วางแผนเศรษฐกิจกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาพื้นฐาน กิจการหลักที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจส่วนรวมของประเทศ เช่น ธุรกิจธนาคาร ข้อดี ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ช่วยลดปัญหาการเหลื่อมล้ำทางฐานะและรายได้ เอกชนมีสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน การผลิตถูกจำกัดเพราะต้องผลิตตามที่รัฐกำหนด โอกาสที่จะขยายการผลิตหรือพัฒนาคุณภาพการผลิตเป็นต่ำได้อย่างลำบากกว่าการแบบระบบทุนนิยมเสรี ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมกับระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมทั้งรัฐบาลและเอกชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ในส่วนที่เป็นแบบทุนนิยมคือ เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินบางอย่างมีเสรีภาพในการเลือกผลิตหรือบริโภค ส่วนที่เป็นสังคมนิยมคือ รัฐบาลเข้ามาควบคุมหรือเข้ามาดำเนินกิจการที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเช่นกิจการสาธารณูปโภค ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบผสม เอกชนมีบทบาททางเศรษฐกิจมีการแข่งขันกันผลิตสินค้า สินค้าที่ ผลิตจึงมีคุณภาพและประชาชนสามารถเลือกบริโภคได้ เอกชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภค การศึกษา สาธารณสุข และสวัสดิการพื้นฐานอื่นๆ การใช้อำนาจต่างๆขึ้นอยู่กับรัฐบาล จึงทำให้นักธุรกิจขาดความมั่นใจในการลงทุน รัฐบาลไม่สามารถสั่งการแบบรีบด่วนได้ตามภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
หน้าที่ที่สำคัญของสถาบันเศรษฐกิจนะคะ 1. บำบัดความต้องการทางเศรษฐกิจ เช่น มีการผลิต การแบ่งปันวัตถุหรือบริการที่มนุษย์ต้องการบริโภค 2. ให้ความสะดวกแก่มนุษย์ในการใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่น ระบบสินเชื่อ การใช้เงินตรา จัดให้มีการแบ่งงานตลาด ระบบผลกำไร ค่าจ้างและดอกเบี้ย 3. พัฒนาการสร้างความเจริญก้าวหน้าในด้านทางเศรษฐกิจ เพื่อความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจแก่สมาชิกในสังคม 4. ช่วยเหลือในการบริโภคให้เป็นไปได้อย่างพอเพียงและทั่วถึงให้มากที่สุด สัญลักษณ์และค่านิยมของสถาบันเศรษฐกิจนะคะ สัญลักษณ์และค่านิยม สัญลักษณ์ของสถาบันเศรษฐกิจได้แก่เครื่องหมายการค้า ตราของบริษัท ป้ายร้านค้า ชื่อยี่ห้อสินค้า ส่วนค่านิยมมีหลากหลายความคิด เช่น การซื่อสัตย์ต่อลูกค้า การคืนกำไรให้แก่สังคม และการดำเนินธุรกิจไม่ใช่การสังคมสงเคราะห์ จึงต้องมุ่งแสวงหากำไรเป็นหลัก